สวัสดีครับผม คลิปนี้สำคัญอีหลีนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าสิไปยกเลิกคำขอ ที่เฮาเคยขอหมู่ไว้นะครับ ลองฟังคลิปนี้ให้จบ หมู่สิบ่ได้ลดนะครับ ผมสิอธิบายแบบนี้เนาะครับ คือเฮาเปิดเฟซมาเนี่ย ตามหลักแล้วเฮาก็ต้องไปขอเป็นหมู่เป็นพวกผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่ครับ สิเป็นร้อยคนพันคนก็แล้วแต่เฮาแม่นบ่ครับ มันก็ขอไปเรื่อยๆเนาะ ที่นี่นะครับ บางทีมันโดนนะครับ เฮาก็เลยเข้าไปเบิ่งว่าเฮาเคยไปขอผู้ใดเป็นหมู่แม่นบ่ครับ ผู้นั้นผู้นี้เป็นหมู่จั่ง เฮาเคยขอผู้นั้นผู้นี้เป็นหมู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ระบบสิบอกเบิดแม่นบ่ครับ 3 เดือน 4 เดือน 5-6 เดือน 8-9 เดือนก็มีนะครับ เฮาก็เลยคิดว่าสิไปยกเลิกคำขอ เพราะว่าบางทีเฮาก็คิดว่าเพิ่นอาจสิเซาเล่นเฟซแม่นบ่ครับ บางทีเพิ่นอาจสิเปิดเฟซใหม่ หรือเพิ่นก็บ่ต้องการรับเฮา เพิ่นบ่ตอบรับเฮาเป็นหมู่จั่งซี้เนาะครับ เฮาก็คิดไปต่างๆนานาแม่นบ่ล่ะครับ เฮาก็เลยไปกดยกเลิกคำขอซะแม่นบ่ ที่นี่นะครับ ในกรณีที่ว่าเฮาไปยกเลิกคำขอนะครับ ผมสิอธิบายจั่งซี้เนาะครับ คือสำหรับผมเนี่ย ผมได้ไป สมมุติว่าผมไปขอนะครับ ผมไปขอผู้เนี่ยเป็นหมู่นะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ตอบรับผมนะครับ บ่ได้ตอบรับผม ผมฟังนะครับ บ่ได้ตอบรับผม แต่เพิ่นไปกดติดตามผมแทนนะครับ เพิ่นไปกดติดตามผมแทน กรณีนี้คำขอก็ยังลอยอยู่คือเก่า นึกภาพออกบ่ครับ ก็ยังอยู่คือเก่านะครับ ยังเป็น เขาขอเพิ่นเป็นหมู่คือเก่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กดตอบรับเฮาดอก แต่ว่าเพิ่นไปกดติดตามเฮาแทนนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเฮาไปกดยกเลิกปุ๊บ สมมุติว่าหมู่เฮามีอยู่ 10 คนนะครับ 10 คนกับเพิ่นนะครับ แต่เฮาไปยกเลิกคำขอ เฮาเข้าใจว่าเพิ่นบ่ตอบรับเฮา แม่นบ่ เพิ่นบ่ตอบรับเฮาเป็นหมู่ ถ้าเฮาไปกดยกเลิกปุ๊บ หมู่เฮาสิเหลือจาก10คนเหลือ9คนทันทีครับ เพราะว่า เพิ่นได้กดติดตามเฮาแล้วแม่นบ่ครับ เพิ่นได้กดติดตามเฮาแทน ปุ่มตอบรับ นะครับ ส่วนมาก ถ้าเฮาขอเป็นหมู่ นะครับ ขอเป็นหมู่ผู้นั้นผู้นี้ส่วนมากเพิ่นสิกดตอบรับแม่นบ่ครับแล้วเฮากับเพิ่นก็สิเป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นหมู่กันถ้าเฮา ยกเลิกเป็นเพื่อน นะครับระหว่างผมกับผู้นั้นจังซี้ เฮาก็สิหมู่ลดผู้นั้นก็ลดผู้นี้ก็ลดแม่นบ่ครับ ในกรณีเดียวกันคือถ้าเพิ่นกดติดตาม แทนปุ่มตอบรับนะครับ คือกันนะครับถ้าผมยกเลิก คำขอเป็นหมู่ หมู่ผมก็ลด หมู่เพิ่นก็ลดคือกัน นะครับ มันสิเกี่ยวข้องกันจังซี่นะครับนี่คือ ประสบการณ์ผม มื้อเช้านี่แหละนะครับ ที่ผมเอามาบอกเนาะ ก่อนที่เฮาสินะครับก่อนที่เฮาสิไปยกเลิกคำขอนั่น ให้เฮาไปตรวจสอบ บุคคลนี้หรือบุคคลที่เฮากำลังสิยกเลิกคำขอเนี่ยนะครับชื่อนั้นชื่อนั้น เพิ่นชื่ออันนี้อันนี้อันนี้นะครับแล้วเฮาก็ไปตรวจสอบเบิ่ง ผู้ติดตามเฮานะครับไป search เบิ่งว่า มีผู้ชื่อนี้ชื่อนี้ติดตามเฮาบ่นะครับ ถ้าบ่มีเฮาจังยกเลิกคำขอนะครับ ถ้าเฮาสิไปยกเลิกคำขอไล่ๆๆๆไปเลยเนี่ย มันสิเป็นคือของผมนะครับคือ หมู่ลดนะครับ ลดหลายด้วยลดหลายนะครับมื้อเช้าเนี่ย นะครับ อันนี้เอาประสบการณ์มาบอกกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้ คงสิมีประโยชน์สำหรับทุกคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่สวัสดีครับผม